สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผมนะวันนี้ก็อยู่เกม Five Nights at Freddy's World เองครับผมนะก็หลังจาก part ที่แล้วเราก็เล่นมาได้เรื่อยๆครับตอนก็รู้สึกว่าจะเข้าไปอยู่ในสวนสนุกใช่ไหม ก่อนอื่นเลยต้องขออภัยก่อนล่วงหน้าครับก่อนที่จะ cast เกมนี้ผมค่อนข้างจะอากาศไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าอากาศหนาวมากแล้วก็ผมค่อนข้างจะเป็นหวัดอยู่น้อยนึงนะครับผมนะถ้าเกิด cast ตะกุกตะกักต้องขออภัยครับผมนะดูสภาพผมเนี่ยครับเนี่ย อากาศเป็นคนหนาวแล้วครับแล้วผมก็เพิ่งตื่นด้วยนะ <laughs> เกือบตื่นไม่ไหวอะเกือบตื่นมา cast เกมไม่ไหวอากาศแม่งน่านอนมากกูนอนยาวเลยต้องขออภัยทุกท่านถ้าเกิดวันนี้ cast เอื่อยๆนะครับผมนะแต่ก็อยากจะ cast อะไม่อยากจะหยุดอะโอเคเนาะมาเล่นกันเลยมา ก็ หลังจาก part ที่แล้วเราก็ได้มาริโอเน็ตมาใช่ไหมท่านก็บอกว่ามันดีผมก็จะลองใช้ต่อกันแล้วกันเนี่ยมาริโอเน็ตเนี่ยมา บอกว่าวันนี้จะได้ตัว Nightmare มาเพิ่มผมอยากได้ซีรีส์ Nightmare เพิ่มอะพวกตัวละครซีรีส์ Nightmare เป็นอะไรที่ผมเห็น Nightmare Freddy แล้วก็อยากจะได้เพิ่มแล้ว โอเคครับหลังจาก part ที่แล้วเรามาถึงตรงนี้ อ้าวมาก็เอาเลยเลย บัฟมา ไปบอลสุ่มพลังโจมตีขั้นสูงอย่างที่บอกไปครับท่านี้แม่งเด็ดมากใบสอง ป๊อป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  นี่ก็ใช้ชิกะ ใช้ท่า Water Hose สามสิบเปอร์เซ็นต์ตาย ตายไปหนึ่งตัวเฟรดเดน Rainy Day ลดพลังป้องกันแล้วก็ไบรท์บอล บัม ลูกบอลพิษ Water Hose สามสิบเปอร์เซ็นต์ตายเรียบร้อยโอเค ให้ชิกะใส่ Water Hose ไปเรื่อยครับผมนะพลังลดสามสิบเปอร์เซ็นต์ไปก็ตาย ได้เรื่อยๆจริงอ่ะ โซมาริโอเนี่ยก็มีพลังโจมตีค่อนข้างสวยแม่งเอ้ยมาถึงก็มาเลยโอ้โหบอกว่าต้องการ Nightmare Nightmare บอนนี่มึงมาเลยนะแหลมเป็ดครับผมนะมาเลยมาอืมกลุ่มสอง เอออย่าลืมว่าใช้ step unscrew unscrew สอง unscrew unscrew อันซาเรียบร้อยครับ <laughs> นะ โอเคในเมื่อได้ Nightmare บอนนี่แล้วก็ได้เวลาลองครับผมนะผมจะขอเปลี่ยนมาริโอเน็ตกันแล้วกัน เบจับมาเรียนเดี๋ยวมาดูครับ Nightmare บอนนี่ อยากได้ซีรีส์ Nightmare มานานเพิ่งว่าจะเอาซีรีส์ Nightmare มาทั้ง เยอะๆในปาร์ตี้แรก ผมชอบซีรีส์ Nightmare ตั้งแต่เฟรดดี้แล้วมาดู Nightmare บอนนี่ครับว่าทำอะไรได้บ้าง นี่ กลุ่มซอง อย่างที่บอกครับผมนะว่าเราอ่าน skill ได้แล้ว Bite สองโอเคใคร Nightmare Freddy Rainy Day สองลดพลัง defense ศัตรูเพิ่มขึ้นแล้วก็ Pizza Wheel สอง โอเค ก็คือมีท่า Rainy Day สองที่จะลดพลังป้องกันของศัตรูได้อย่างมาก อืมอืมโอเค ถามว่าดีไหมก็ดีนะนี่ เพราะถ้าเจอพวกบอสพวกอะไรเนี่ย Rainy Day สองลดพลังป้องกันศัตรูอย่างมากเนี่ยจะทำให้มันตายได้เร็วขึ้น ผมโอเคนะเอองั้นก็ใช้เลย <laughs> นะ แล้วก็มีท่าพิซซ่าสองที่จะตีหมูได้ค่อนข้างแรง โอเคโอเคผมใช้ผมจะเอาในแบบนี้เอา อันนี้เรายังไม่ข้ามเนี่ยผมจะได้ข้ามไปแล้วนะสงสัยแม่งก็ออกมาใหม่ก็ข้ามแม่งใหม่ก็แล้วกันมั้ย เดี๋ยวก็ให้ Nightmare บอนนี่ใช้ Rainy Day สอง Bite Gloom Song แล้วพลังโจมตี เออโอ้โห จะใช้ Rainy Day สองไม่เป็นไรมาได้เวลา combo Unscrew แล้ว Unscrew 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 สอง มึงไม่ตายเลยวะโหไม่ไม่โดนแล้วเมื่อกี้ ท่า unscrew รัวๆของผม อืม Birthday buff เมื่อกี้น่าจะใช้ heal มากกว่าแต่ไม่เป็นไร Gloom Song แล้วพลังโจมตี Bite สองอีกรอบ อืม กลับมา คงไม่ต้อง unscrew แล้วมั้งเนี่ย อืม Toxic Bite เรียบร้อยเรียบร้อย unscrew แต่กับบอสนี่รู้สึกจะติดยากครับทาน unscrew พันสองครับ อัพมารัวดีมาก ผมจะรอดูว่าถ้ามี Nightmare ตัวไหนที่มีพลังลดพลังโจมตี ก็จะสามารถแทน Phantom Freddy ได้เลย โอ้โห Golden Freddy มึงนิ่งมาก Rainy Day สองลดพลังป้องกัน Bite สอง แล้วก็ Birthday buff แล้วก็ Gloom Song ลดพลังโจมตี แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นปาร์ตี้ Unscrew Unscrew โอ้โดนโดนเรียบร้อย <laughs> แหมกำลังตกใจเลย โอเคครับได้ Golden Freddy มาชิบหายแล้วถ้าทางจะเก่งเลยงั้นก็ลองใช้เลยครับ ขอแทน Phantom Freddy แล้วกันรอบนี้ เพราะ Nightmare บอนนี่ผมค่อนข้างชอบอยู่ Golden Freddy มาเดี๋ยวนี้มีท่าอะไรบ้าง น่าจะไม่เป็นท่า น่าจะมีท่าที่ไม่แรงกว่าพวกซีรีส์ Nightmare นะ เพราะว่า Nightmare นี่แม่งแรงกันสุดแล้ว มา <laughs> แต่แม่งนั่งนิ่งมากอะโห มึงจะขยับหน่อยก็ได้นะ มีท่า jump scare Rainy Day สองคล้ายนะแล้วก็ Hunting มีโอกาสที่ทำให้ศัตรูกลายเป็นหิน โอ้ เป็นหินได้ด้วย เป็นหินแล้วไงอ่ะก็จะนิ่งไปเลยอ่ะ โอ้ ท่าเด็ด Golden Freddy ครับ คือสาปให้เป็นหินได้ โอ้ อะไรนะ อะไรนะ โอ้ ส่วนท่าอื่นๆก็เป็นท่าที่เห็นได้ทั่วไปครับ ดังนั้นก็ไม่ได้ประทับใจเท่าไหร่ เปลี่ยนกลับเป็น Phantom Freddy เหมือนเดิม <laughs> เมื่อกี้ปาร์ตี้หลักผมเกือบตายครับ ปาร์ตี้ Unscrew จัดการได้หมดเลย เอาไว้ปาร์ตี้ Unscrew ไม่ธรรมดาครับ อ่ะมาอย่าโหทีนี้มารัวนะตั้งแต่ใส่ชิปครับโห Nightmare Foxy แรมเป็ดแล้วครับเนี่ยนะ โหรอมานานแล้ว Birthday Bite สอง Rainy Day สอง switch set Unscrew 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 สอง unscrew สอง เวยเลยกดผิด มาเป็น unscrew ไปเรื่อยๆแหละ มา รออยู่ unscrew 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 เรียบร้อย <laughs> โอเคครับเราได้ Nightmare ฟ็อกซี่มาแล้วโหถ้ามันเด็ดจริงผมจะได้แทนแฟนทอมเฟรดดี้ได้เลยเนี่ย มาดูกันดีว่ามีอะไรบ้างครับผมนะ Nightmare ฟ็อกซี่โหเราจะได้เป็นเซต Nightmare ทั้งเซตครับผมนะรอ Nightmare ชิกะก่อนถ้า Nightmare ชิกะมีท่า buff คล้ายๆทอยชิกะผมจะให้ทอยแทนทอยชิกะด้วย กลายเป็นเซต Nightmare อย่างสมบูรณ์แบบ มาลองดิ เฟรเดน ไหน Bite สอง Unscrew สอง Hot Cheese สองอืมเป็นสายบูครับ Bite สอง Unscrew สอง Hot Cheese สอง แต่จะแย่หน่อยตรงที่เราไม่มีลดพลังโจมตีถ้าเกิดเราจะเล่นเซตเนี่ย Bite สอง เอา Bite สอง ไม่ติดเลยเหรอเฮ้ยดีทำไมไม่ติดวะเออติดแล้ว อืม ข้อดีของ Nightmare Foxy ก็คือมีท่า Unscrew สอง แล้วก็ Hot Cheese สองที่จะโจมตีหมู่ได้ แต่ว่ามันถ้าเกิดผมไม่ใส่ Phantom Freddy มันจะกลายเป็นว่าไม่มีพลังโจมตีจะโดนโจมตีแรงและมีสิทธิ์ตายสูงมาก ตรงนั้นคือบอสเราครับนะถ้าใครยังไม่รู้เนี่ยครับตรงนี้คือบอสของเราแต่ว่าผมยังหาทางเข้าไปอยู่ มาแย่หูมารัว Nightmare ชิกะจัดไปมาดูซิว่ามันทำอะไรได้บ้างครับ อย่างที่บอกครับถ้ามันเด็ดจริงผมจะเปลี่ยนเซตนี้ให้กลายเป็นเซต Nightmare ทั้งหมดไปเลยอ้าวแมง bug วีกเวเลย Unscrew สอง มา Unscrew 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 สอง เฮ้ยโอ้โห Water Hose ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ Unscrew ต่อ Unscrew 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 เฮ้ไม่ติดเลยเออติดแล้ว <laughs> ได้แล้วครับผมนะเซต Nightmare ทั้งเซต ผมขอใช้แทนทอยชิกะเลยแล้วกัน ไหนทอยชิกะอยู่นี่ ได้แล้วครับผมนะสี่ตัวเซต Nightmare รู้สึกว่าจะเด่นไหมถ้าเด่นดวงจริงผมจะใช้อย่างนั้นไปเลยตลอดเกมครับ อ้าวอยู่หีบก็โผล่อ้าวเฮ้ยไม่นะ ไม่ทันได้เก็บอะไรเลยแบดแบดพิซซ่า โหพลังโจมตีสูง โอ้แรงแรงแรง แต่ท่า ผมลืมดูท่าที่สาม Water Hose Bite สองโอ้โห คือถ้าจะแย่ครับคือไม่มีทั้ง buff แล้วก็ไม่มีทั้งลดพลังโจมตีถ้าผมจะเล่นเซตนี้ผมจะลำบากมาก ถ้าผมไม่เก่งจริงผมจะเล่นไม่ได้ผมจะตายเอา มา Bite สอง Bite สอง Bite สอง Unscrew สอง ไม่ติดด้วย ใบสอง ปาร์ตี้นี้ดูเท่จริงครับแต่จะเอาจะเอาตัวไม่รอดเอาถ้าเจอตัวเองเก่งนี่เอาตัวไม่รอดแน่นอน ผมเสียวอยู่เหมือนกันแต่ตอนนี้ผมค่อนข้างเลเวลเยอะอยู่ไง เออมีของอะไรไหม เอ็กซ์ โฟร์ เออเอานี้มาเลย เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เอ เอ็กซ์ โฟร์ ฮิลแล้วก็บึ้มโอเค อ้าว อ๋อต้องกดเข้าไปในเต็นท์แบบค้างไว้ เฮ้ย อูแม่งก็เดินตั้งนานครับแม่งเอ้ยเดาเฮ้ยในเมื่อผ่านไม่ได้แล้วก็โอเคครับดีกว่าผ่านไม่ได้โหแล้วแม่งทางแย่อย่างเยอะ คือต่อไปนี้เราคงจะต้องเดินอยู่ในทางสีม่วงเนี่ยครับไปเรื่อยๆ มีทางลับป่าวะโอ้โหแทงเกิล ชิบหายแล้วฮอตชิต เฟรเดนเอาท่าโจมตีหมูรัวๆมาแบ็คพิซซ่า พิซซ่าวิว ท่าโจมตีหมูแรงๆทั้งนั้นครับแต่กูจะตายแล้วเนี่ย ดีนะมีตัว heal แล้วก็มี auto regen อ๋อเออจริงด้วยเรามีตัว heal แล้วนี่เฮ้ยนี่มันใช้ท่า water hot ตูม โอ้โห auto regen ก็เอาไม่อยู่ครับแม่งตีแรงมากบอบอบเฟรเดน ใช้ท่าสารพัดท่าตีหมูครับ แบทพิซซ่าอันสกรูสองโอ้ย เล่นซะเสียวเนี่ยครับอย่างที่ผมบอกมันจะตายเอาถ้าเกิดเจอพวกนี้ <laughs> ชิบหายพวกนี้มันเสือกเก่งขึ้น น่าอีกแล้วโอเคตัวอะไรอะ ตัวอะไรวะเนี่ยอะไรอะไรอะไรขนาดชื่อแม่งยังไม่รู้เลยกูจะรู้ไหมเนี่ย โอเคเอาปาร์ตี้อันสกรูมาเลยมั้ยอันสกรู อันสกรู อันสกรูเรียบร้อย ชาโดบอนนี่อ่ะเออถ้าเกิดผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะชื่อว่าชาโดบอนนี่ มาลองเลยแล้วกัน <laughs> ตัวแม่งไม่มีชื่อเลยนะเล่นง่ายจริงโอเคแล้วก็เราใช้วิธีโอ้โหเลดแบร์ <laughs> มีท่า haunting ทำให้ศัตรูกลายเป็นหิน แล้วก็เลียนแบบท่าศัตรูแล้วก็ gift box อ๋อสามารถที่จะ auto resurrect สามารถชุบชีวิตเพื่อนได้โอเค haunting ใบสองโอ้มีติดติดเป็นหินด้วยเออถ้าเกิดพวกนี้เล่นให้ดีมันก็โอเคเหมือนกันนะพวกที่ทำให้เป็นหินได้คือถ้ามันติดมันก็ดูดีอะถ้ามันไม่ติดมันก็แย่เหมือนกัน ก็ยังธรรมดานะสำหรับสายตาผมพอเล่นเล่นเล่นเซต Nightmare แหละ ชอบ <laughs> ปาร์ตี้นี้ไม่ได้เก่งอะไรครับมันเท่ดีพอแค่นั้นก็พอครับ <laughs> เรามีปาร์ตี้ Nightmare แล้วก็ปาร์ตี้ Unscrew ครับ นาฬิกาเออมันตอนที่เราก่อนจะมาในเรื่องนี้ก็มีพูดถึงนาฬิกาอยู่แล้วต้องเก็บลองเก็บดู อ่ะ อันนี้อะไรอยู่มันอันนี้ เอาเอา อันนี้เข้าไปทำไมเนี่ยเข้าด้วยดิ ไม่รู้ให้ทำอะไรครับผมนะ มันจะเกิดอะไรขึ้นวะ จะบอกนะว่านี่จะเป็นการกำหนดฉากจบของพวกเรา <laughs> ชิบหายแล้วแล้วผมทำอะไรลงไปวะเนี่ย <laughs> ไม่รู้เลยนะแล้วทางแยกมันก็เยอะเกินเหลือเกิน จากเต็นท์หนึ่งอ๋อนี่กลับมาที่เต็นท์เดิมอ๋อโอเคงั้นเราขึ้นไปเต็นท์บนบ้าง อืมก็จะโผล่ตรงนี้โอเค ตรงนั้นมีต้นไม้บักไอหินบักด้วยผมเห็นเลยนะ ใบสอง ใบสอง อันสกรูสอง เรียบร้อยอืม เลดแบร์หมีแดง เฟรดดี้แดง <laughs> ทำไมเราไม่มีโอกาสได้มั้งวะเอ้ามาโอ้โหพอได้ชิปมานี่มันได้รัวจริงครับวิทเลตเฟรดดี้โหรีเชียดูดูท่าดูท่าโอ้โหแม่งถ้าทางมันจะวักมันมากครับ ไหวเกิน <laughs> ยังไม่ได้เปลี่ยนมันอันปาร์ตี้อันสกรูเลย โอเคว่าอะไรก็ลองเลยมาเปลี่ยนไปชิกะไหนวิทเลตวิทเลตเฟรดดี้อันนี้โอเค ลองที่จะเต็นท์เลยกันเอาเริ่มจากเต็นท์นี้กัน เต็นท์นี้โผล่ตรงนี้โอเคอาจจะ แม่งสุ่มเหรอวะทำไมกูมาโผล่ตรงนี้เนี่ย ไม่ดีแล้วผมนะ โอ้ย แปลว่าเต็นท์แม่งมีการกวนด้วยครับไม่ใช่ว่าจะออกทางเดียวได้เสมอไป วิทเลตมีอะไรบ้าง มิกทอส โอ้ยทากากกูมซองลดพลังโจมตีอันนี้ดี เอส ซี คี ท่าอันสกรูหมู อืม ค่อนข้างธรรมดาแต่ว่าธรรมดาเลยล่ะ ดีที่มีท่าลดพลังโจมตีครับ แต่นอกนั้นท่าอื่นๆก็เบาเบา แต่เอาไว้ที่อีกปาร์ตี้หนึ่งได้ ฮอตชีสสอง แบดพิซซ่าใช้แต่ท่าโจมตีหมูพวกนี้ก็พอครับ พิซซ่าวิว แล้วก็ให้ไนท์แมชิกาปิดด้วยท่า Water Horse Water Horse บึ้มไปหนึ่งตัวเฟรเดลฮอตชีส โหซ้อนฮอตชีสเข้าไปครับผมนะร้อนตีนดิมึงร้อนตีนดิมึง พิซซ่า อืมเรียบร้อย เฟรเดล เซตนี้จะได้สนุกกับการใช้ท่าโจมตีหมู่ครับ <laughs> แม่งอลังการทั้งนั้นเลยท่าแต่ละคน ท่าตีหมู่แต่ละคนนี่เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนเลยครับ มึงก็รัวเกินเฮ้ยไอ้นี่มันคนร้านขายของก็มาด้วยเหรอเออดีดีดี ลดพลังป้องกันแม่งกัน ใบสอง ใบสอง ว้าตีแรงไงตีแรงไง เดี๋ยวเดี๋ยวรู้เลยครับ มันไส้เปลี่ยนไปใช้อันเอามาเปลี่ยนไม่ทัน <laughs> ว่าใช้เซตอันสกรูจัดการซะหน่อยแม่งตายซะก่อนเลยกำ ถ้าเจอตัวเก่งผมจะได้เปลี่ยนปาร์ตี้แล้วก็เอาวิทเลตเฟรดดี้มาลดพลังโจมตีมันก่อนอืมแต่ว่าดีครับแต่ว่าดี มารัวเกินเอนโดพลัส <laughs> ตัวกระเปียกเลยนะมา อันสกรูรัวๆ อันสกรูอันอะอ่ะ ติดตั้งแต่ตัวแรกเลย ดูแล้วไม่น่าจะเก่งอ่ะแต่ก็แต่ก็จะลองครับผมนะมามาดูที่ทำอะไรได้ไม่น่าจะเก่งนะดูจากสภาพตัวแล้วกับไปแยกเดียว <laughs> มาลองหน่อย ไม่แน่เพราะว่ามันเป็นตัวที่ออกมาหลังหลังๆมากมันอาจจะเก่งจริงๆก็ได้ ผมจะไม่ดูถูกใครต้องมาลองกันครับลองแล้วค่อยว่ากัน นี่กูมาผิดแต่แรกว่ะ เอา Neon Wall วูพลังป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยเย่ เด็ดเด็ดครับเด็ดเลยโล่ป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Neon Wall แล้วมีอะไรอีกไหมขอดูอีก เร็วท่ามา Eye Beam Medium Damage อ๋อมีโอกาสติด critical hit Water Hose สอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตาย พลังลดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือตายหมู่ครับเฮ้ยโอ้โห นี่หานี่แม่งมึงมึงกระเปี๊ยกแต่มึงเก่งมาก เก่งกว่า Nightmare ชิกะแล้วครับคิดดูกัน เอามาแทน Nightmare ชิกะก็ได้เลยเนี่ย อ้าวแล้วทำไมพวกกูนี่มันนิ่งจังเออใส่ท่าหน่อยเฮ้ยอย่าอู้อย่าอู้ เอาเอา รัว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  Water Hose สองตายแน่นอนครับ โอ้โห ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตายคือเลือดลดโอ้โหครึ่งหนึ่งเลยนะ หานี่มันโหดสัตว์ <laughs> เฟรเดน Water Hose สองตายแน่นอนครับรอบนี้ บึมโอ้โห เดี๋ยว part หน้าแล้วค่อยจัดปาร์ตี้ที่จะไว้เป็นปาร์ตี้แกร่งนะครับปาร์ตี้ save ตัวเองนะ <laughs> ไม่ใช่ปาร์ตี้ที่เอาไว้เอาเท่ โอเคครับผมขอตัด part นี้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับนะ part นี้ก็กำลังหาทางลับอยู่ครับแล้วก็สะสมตัวพิเศษเพิ่มขึ้นเพียบเลยนะครับผมนะก็ part หน้าค่อยมาเริ่มหาทางออกกันต่อแล้วกันไว้เจอใหม่ part หน้าผมไม่ก็ caster ตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเพื่อนฝูง